อเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระ ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน10วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพวกเราชาวไทย โดยเฉพาะชาวอีสาน ได้ประกอบพิธีทำบุญข้าวสากหรือประเพณีบุญข้าวสากของชาวอีสานของพวกเรา ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญญพิธีที่มีความสำคัญ ที่ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อบุพการีชนผู้มีพระคุณที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว บุญในทางพระพุทธศาสนาที่ชาวอีสานได้ให้ความสำคัญอีกวาระหนึ่งนั่นก็คือ บุญข้าวสากหรือบุญข้าวสาก เพราะเป็นบุญที่มีความสำคัญที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ที่ได้ทำบุญในการสมัยเช่นนี้ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมในสองส่วนสองประการ ประการที่หนึ่งนั่นก็คือ ได้เป็นบุคคลผู้ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเอง เรียกว่าอัตตประโยชน์ เป็นบุคคลผู้สั่งสมบุญบารมีคุณความดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง และประการที่สองเรียกว่าปรหิตประโยชน์ คือประโยชน์เพื่อส่วนอื่น ประโยชน์เพื่อคนอื่น ในส่วนนี้เราได้ทำบุญอุทิศให้กับเปตชน ให้กับบุคคลผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่บุคคลอื่นหรือส่วนอื่นๆ ถ้าหากเราจะสรุปใจความสำคัญเกี่ยวกับการทำบุญข้าวสากหรือบุญข้าวสลากภัตหรือบุญชิงเปตซึ่งเรียกตามแต่ละภูมิภาคที่เขาเรียกกัน โดยคนอีสานนั้นเรียกว่าบุญข้าวสาก เพ็งเดือน10นี่เขาเรียกว่าบุญข้าวสาก ดับเดือน9บุญข้าวประดับดิน สองสมัยนี้เนี่ยคนอีสานให้ความสำคัญที่จะไปทำบุญทำทานตามวัดต่างๆ เพื่อที่จะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติของพวกเราที่เสียชีวิตไปแล้ว เราจะสรุปใจความสำคัญเกี่ยวกับประเพณีของการทำบุญ อุทิศคุณความดีน้อมถวาย น้อมอุทิศให้กับผู้มีพระคุณของพวกเรานั้น อยู่5ประการหลักๆ ประการที่1นั่นก็คือได้มาบอกความเป็นญาติ ประการที่2ได้ประกาศเกียรติคุณ ประการที่3ได้สนับสนุนความดี ประการที่4ได้แสดงน้ำจิตใจไมตรีต่อกันและกัน และประการที่5ได้ซึมซาบในพระสัจธรรม 5 ประการนี้ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่พวกเราจะได้รับ ในการ ทำบุญ ประเพณีหรือบุญข้าวสากหรือบุญอุทิศคุณความดีอุทิศกัลปนาผล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเวียนมาถึงสมัยเช่นนี้โดยเฉพาะคนอีสานของพวกเรา หรือชาวพุทธของพวกเราทุกๆภูมิภาค ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญข้าวสากหรือบุญข้าวสากบุญสลากภัต ก็มีจุดมุ่งหมาย อันเดียวกัน เพื่อที่จะ น้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้มีพระคุณที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว ดังนั้นวันนี้รายการพุทธธรรมนำชีวิตอาตมาภาพจึงได้มีโอกาส ได้นำเสนอประเด็นหลักธรรมเกี่ยวกับประเพณีของการทำบุญข้าวสาก ว่าจะได้รับอะไรยังไงสำหรับวันนี้ขอยุติการนำเสนอธรรมะไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร